คูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ปีห้าห้าครับ ปีห้าห้า ขึ้นลงเร็วครับ สภาพสวยเดิมครับ ผานหลังเป็นผาน สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับ ผานห้าใบยี่สิบสองครับผม ดีทุกระบบครับ รถเดิมๆครับสภาพเดิมๆครับ สีสันเดิมๆครับผม เครื่องแน่นครับ นี่ครับโฟวินทำงาน โฟวินทำงานปกตินะครับ ตัวนี้อุปกรณ์สามชิ้นครับผม อุปกรณ์สามชิ้นครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าพัน บาท ยางดีสี่เส้นนะครับยางดีสี่เส้น รถเครื่องแน่นครับ สภาพเดิมๆนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทครับผม อุปกรณ์ตาช้างสามชิ้นครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า โฟวินทำงานปกติครับ พร้อมใช้ครับ แน่นทุกระบบ นี่นะครับ รถแรงดีเลยครับเครื่องดีเกียร์ดีครับ รถเครื่องเกียร์ดีครับ เต็มระบบครับโฟวินทำงานนะครับ ครับปิดโฟวินวิ่งครับ นี่นะครับเป็นคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด ครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเต็มๆนะครับ ลูกหมากคันชักคันส่งแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ นะครับ ดูคานหน้าครับ แน่นนะครับคานหน้าแน่นครับ สามแสนเก้าพัน บาทครับผม สามแสนเก้าพัน บาทครับ เป็นเจ้าคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ผานเป็นผาน ใบยี่สิบสองนะครับห้าใบ พร้อมเพลาลากครับ ด้านหลังเดิมๆครับ แห้งๆนะครับ นี่นะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ พี ที โอ สวยๆครับ อันนี้เพลาลากนะครับ เดี๋ยวพาไปชมโรตารี่ครับ ดูเครื่องด้านในครับ ดูน้ำก่อนเลยครับ น้ำปกตินะครับ ลองดู เครื่องครับ นี่นะครับหลังจากการทำงานมาแล้วนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเลยครับคันนี้ สามแสนเก้าพัน บาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม ครับรถเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ รถสวยครับ mark เดิมทุกจุดครับ mark เครื่องนะครับ mark เครื่อง mark ต่างๆนะครับเดิมทุกจุดนะครับ นะครับเครื่อง mark เดิมๆนะครับน็อตไม่เคยขยับครับผม ครับน็อตหัวน็อตเดิมๆครับ นะครับ ท่อนคลัตช์เดิมด้วยครับท่อนคลัตช์ นะครับ ท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ดูห้องโดยสารครับก็เบาะสวยๆครับกล่องเครื่องมือครบนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แห้งๆนะครับด้าน เบาะ ผู้โดยสารนะครับ นี่นะครับโฟวินทำงานปกตินะครับ โรตารี่เป็นตัวนี้ครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม ดี เอส นะครับ ก่อนจะเป็น หนึ่งหกสี่ อี ก็เป็นตัวนี้แหละครับ หนึ่งหกสาม ดี เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตาช้างครับ ฟันเต็มๆครับ สวยๆครับ ฟันสวยๆครับ ถือว่ายังสวยครับ สภาพโรตารี่ นี่นะครับ พร้อมเพลาปั่นครับ หนึ่งหกสาม ดี เอส นะครับ นี่ครับ ด้านข้างเดิมๆนะครับ นี่นะครับ โดยสรุปก็คือคันนี้เป็นเจ้าคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับ อุปกรณ์มีด้วยกันอยู่ สาม ชิ้นนะครับ ดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ รถเดิมๆครับ ยางสวยๆครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องดี เกียร์ดีครับ ลูกหมากลูกปืนแน่นหมดครับ คานแน่นครับ เดิมทุกจุดครับ แน่นๆ สนใจก็มาดูรถก่อนได้ครับ ที่ร้านสมคิดการค้าครับ สำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ